สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่คือ ผักบุ้งนะครับผักบุ้งบ้านพันไม้พอเพียงนะตอนปลูกเป็นร่องยาวเนี่ยครับเนาะ ต้นนิดเดียวครับเพื่อนๆทีนี้ก็สับเขาทิ้งเพื่อจะปลูกแตงปลูกอะไรเนี่ยนะครับก็เหลือไว้ สองสาม ต้นเพื่อนๆดูครับ ได้ผลเยอะกว่าที่ปลูกเป็นร่องอีกนะครับเนาะเราโดยวิธีการตัดของเราคือตัดให้เหลือโคนเอาไว้เขาก็แตกออกอีกเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะได้ผัดแล้วแหละนะครับเดี๋ยววันนี้จะเก็บไปผัดกันนะครับจริงๆปลูกไม่ต้องเยอะก็ได้นะเพื่อนเนาะถ้ารู้จักการจัดการนะครับอย่างผักบุ้งเนี่ยนะครับอันนี้บ้านพันไม้พอเพียง ก็ได้เรียนรู้วิชานี่แหละครับนะ ไม่ต้องปลูกเยอะครับ ปลูกให้หลากหลายนะดูแลให้ได้แล้วกันนะครับ ส่วนบ้านพันไม้พอเพียงเนี่ยจะชอบเอาใบเขาออกครับผัดกินเฉพาะตรงกลางนะครับ ตรงแกนของเขาเนี่ยตรง นี่ครับตรงนี้ ชอบผัดกินตรงนี้มากกว่าเนาะ สำหรับผักบุ้งพันธุ์นี้นะ มันต้องแยกเป็นพันๆไปนะครับ เพราะว่าต้นเขาแข็งแรงนะครับผัดเสร็จปั๊บเขาก็จะกรอบกรุบๆพอดีนะครับ ตัดขาด วันนี้ไปกอเดียวพอเนาะ อ๋อเยอะแล้วล่ะ วันละจานสองจานพอครับ แต่วันนี้ได้หลายจานแล้วล่ะครับนี่ ผักบุ้งครับ หาเลือกอุปวบอีกหน่อย นี่ฮะอุปวบตรงนี้ นี่ครับผมอ่ะ วันนี้ครับเต็มไม้เต็มมือพอดีเลยอ่า